ช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทอง
สวัสดีครับพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทองทองเจือนะครับวันเวลาหนึ่งสัปดาห์นี่ผ่านไปเร็วเหลือเกินนะครับเราทำกับข้าวตามผมไม่ทราบว่าทางท่านแม่บ้านเนี่ยทำกับข้าวตามผมทันหรือไม่ก็ตามนะครับแต่ว่าวันนี้มีเมนูใหม่มาอีกแล้วนะครับ หน้านี้นะครับก็ร้อนๆนะครับนึกถึงปลาร้า ทานกับข้าวสวยร้อนๆเนี่ยนะครับแหมมันคล่องคลอรสชาติก็กลมกล่อมเครื่องปรุงนะครับเริ่มตั้งแต่ปลาร้าเลยนะครับเราใช้ปลาร้าปลากระดีมีปลาร้าเสร็จแล้ว เนื้อปลาดุกนะครับเนื้อปลาดุกนะครับแฉลบออกมาเลยเครื่องอื่นๆนะครับนี่ข่าหั่นเป็นแว่นตะไคร้หั่นเป็นท่อนๆแล้วแกะออกมาเป็นกลีบๆเลยนะครับหอมแดงหั่นเป็นแว่นแบบนี้กระชายใบมะกรูดมาเป็นใบๆเลยใช้ใบมะกรูดอ่อนผิวมะกรูดเดี๋ยวผมจะหั่นซอยเป็นฝอยอีกนิดนึงพริกชี้ฟ้าแฉลบแฉลบแฉลบแบบนี้ใช้ได้แล้วนะครับนี่เป็นเครื่องที่อยู่ใน ปลาร้าทรงเครื่องส่วนผักนะครับเราใช้แค่สามชนิดเริ่มต้นเราจะต้มปลาร้าก่อนปลาร้านี่มาทั้งน้ำทั้งตัวนะครับลงหม้อไปก่อนระหว่างที่กำลังเคี่ยวปลาร้าซอยกระชายนะครับซอยหยาบๆก่อนเราก็จะมีข่าวันนี้มาด้วยข่าสดๆกันแบบนี้เสร็จแล้วนะครับตะไคร้นะครับตะไคร้ซอยเป็นแว่นแว่นแว่นไปเป็นข้อๆนะครับได้เครื่องปรุงอย่างนี้แล้วนะครับเอาใส่ครกเลยดูซิปลาร้ามันไปถึงไหนแล้วนะครับไหนขอคนปลาร้านิดนึงนะครับปุ๊ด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 มาเป็นต่อนเครื่องทั้งหลายนี่ใส่ลงไปในครกเรียบร้อยแล้วนะครับตำ ตำหยาบๆนะครับตำหยาบๆกลิ่นของเครื่องพวกนี้นะครับอุ้ย หยาบประมาณนี้พอไม่ต้องละเอียดนะครับใส่ลงไป ก่อนที่เราจะยกขึ้นเนี่ย ถ้าเผื่อเรายังกลัวว่ารสชาติมันยังมีความปร่ายังไม่เข้าที่เรายกขึ้นจากไฟยังเดือดอยู่อย่างนี้บีบน้ำมะกรูดลงไปคนให้เข้ากันจากนั้นกรอง จากนั้นนะครับเราก็เคี่ยวกะทิเคี่ยวปลาร้าอีกทีหนึ่งเราก็ช้อนเอาแต่หัวกะทิลงไปในกระทะนะครับกระทะตั้งไฟเตรียมไว้อู้ร้อนได้ที่ดีใจจังเลยให้ก็แตกมันในกระทะเลยนะครับแตกมันในกระทะเลยก็ปุดปุดปุดละนะครับกะทิแตกมันแล้วปลาร้าที่เป็นน้ำเมื่อกี้ใส่ลงไป นะครับน้ำปลาร้าลงไปแล้วเราก็จะเริ่มใส่ข่าตะไคร้หอมแดงนะครับกระชายใบมะกรูดนะครับน่าทานละเห็นไหมฮะน่าทานละผิวมะกรูดนี่เดี๋ยวต้องซอยสักนิดนึง ระหว่างนี้ก็รอผักสุกนะครับ สุดท้ายเนี่ยเรายังไม่ได้ใส่คือเนื้อปลาเราจะต้องเริ่มปรุงรสชาตินะครับก็ขาดไม่ได้เลยซีอิ๊วถั่วเหลืองทำให้รสชาติจัดจ้านขึ้นนะครับไม่ใส่ผงชูรสเลย เอาน้ำตาลปี๊บตัดรสลงไป ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะใส่เรื่องของเนื้อปลาหั่นแฉลบเอาไว้แล้ว
Go when all the cats went to hear Satchmo blow.
ครับตอนนี้ปลาร้าทรงเครื่องของเราก็สำเร็จเรียบร้อยเดือดปุดปัดปุดปัดอยู่ในกระทะเราก็ตักเนื้อปลาดุกกับผักนะครับหยอดลงไป หอมนะครับแล้วก็ความมันของมะพร้าวเนี่ยน่าทานมากเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องขออนุญาตกราบลาท่านแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะครับในช่วงสัมผัสความอร่อยกับอาจารย์เผ่าทองทองเจือครับวันนี้ก็ขออนุญาตกราบลาก่อนสวัสดีครับ
Back on my mind, I feel that phone ringing, and there
สนับสนุนความอร่อยโดย ซอสหอยนางรมตราภูเขาทอง
from this, everything hits.